สามคำที่คนโง่ชอบพูดคืออะไร
ไม่รู้สิ
ถูกต้อง
คนต่อไปเชิญครับ เอ้า ป้า เป็นอะไรมาวันเนี้ย
ป้าปวดขาหมอ ไม่รู้เป็นอะไรพักนี้ปวดขาบ่อย
เอาปวดข้างไหนป้า
ๆปวดข้างนี้
โอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาป้าที่ต้องปวดอ่ะ อายุเยอะแล้วอ่ะ
ข้างนี้ก็อายุเท่ากันไม่เห็นปวดเลย
แอบฮักก็พอแฮงแล้ว ยังต้องมาแอบผัวอีก เห็นใจเอื้อยแหน่ อย่าว่า
กูเกลียดคำว่าประหยัด ชีวิตนี้กูประหยัดมามากพอละ กูอยากใช้เงินแบบสบายมือ ไม่ต้องคิดเยอะคิดแยะมากจะได้ไหมฮะ
ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอให้เจ็บป่วยทุรนทุราย
แต่ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้มันตายโหงตายห่า
ใครมาด่าขอให้แม่งตายก่อน
สา
น่ารักจังเลย ลดน้ำหนักอีกนิดนะคะเราจะได้มาเป็นแฟนกัน เสือก กูไม่เอามึงก็ได้ กูอยากอ้วน กูชอบ กูหิว
ที่เลงเราไว้อะรีบๆเลยนะ ตอนนี้ช้าไม่ได้แล้ว เพราะเยอะแล้ว ไม่ใช่คนคุยนะ อายุเยอะ
คันบ่ฮักก็บ่ต้องคักมา มันเสียเวลาคอยสิไปเก็บเห็บขมผมเสย
เป็นคนสวยค่ะ ก็เลยมีหนุ่มๆมาติดพัน บางคนก็พัน บางคนก็2,000 บางทีก็3,000คืนด้วยนะ เงินหมดละไม่มีกิน
เงินกับสมองถ้าให้เลือกเธอจะเลือกอะไร
เลือกสมองค่ะ
นั่นแหละเขาจะต้องเลือกของที่ตัวเองไม่มีไม่มีไม่มี
ลำเจียกคนงาม
อีหลีบ่
แมนเกิดมายายบ่เคยเห็นไผงามเท่าลำเจียก
แม่แม่ใหญ่นี่ ตาแหลมอีหลี มีดอกอีหยังมาขายจ้ะ
อย่างลำเจียกคนงามต้องดอกนี่
ดอกอีหยังคือบอกเคยเห็น
ดอกทอง
ไอซ์ครับ
คะ
เวลามีดบาดร้องไงครับ
โอ้ย
บาทสองครั้งร้อง
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
แล้วถ้า